ฮอดจักเทื่อ
สวัสดีค่ะมาแล้วกับอยู่ในช่องยกประภาดาและเพื่อน Official นะคะ
มื้อนี้เราเฮ็ดหยัง
เอาต้มมาม่า
โอ้ยยังกินก่อนวันนี้อ่ะเสนอเสนออยู่นี่
เฉลย
ต้มมาม่าค่ะ
ต้มมาม่า
สวัสดีค่ะ โอ้ยหนาว
แต่ว่ามีเครื่องเยอะใช่ไหม
สดผักสดแน่
มือนี้สีพร้อมนะคะครบเครื่อง
อุ้ย
ครบใจนะคะ ลงไม่ติดอ่ะ หกว่ะ หกเนาะ
หก
คนหน้าแบบสดแห้งค่ะพี่น้อง
เห็นไหม
ตั้งขึ้นดีๆสิ
เอา แล้วแบบ
อืมอืม
ฮะเจ็บกี่เลย
อยู่ที่รักของน้องๆนะคะ
นี่จังเอานี้
ต้องขออภัยในความหน้าสดของทุกคนนะคะ เพราะว่าบริษัทของไว้
อืมจะซื้อบ่แล้วจะซื้อพี่น้อง
แบบสดแบบสดอีหลีเด้อ
ขอ เวลาจัดของสักแป๊บนึงนะครับ
ยกเป็นพวกสื่อสาร ถือว่าพัดลมเตย
ถือตอนนี้ก็เปิด
คือคือ อุ้ยน้ำเริ่มฟดตุบตับตุบตับแล้วนะคะ
มันจะเลยจริงๆ
อันนี้เราก็จะมาลองหม้อใหม่กันนะคะ
แมนค่ะขอบคุณพี่แอร์
อืมเพิ่งซื้อมาเมื่อนี้เนาะ
ตัวนี้นะคะก็เป็นหม้อที่แฟนคลับนะคะ ซื้อให้นะคะพี่แอนนะคะ ก็ขอบคุณมากๆเลยที่สนับสนุนเขาเรียกว่าเป็น เอ่อเขาเอิ้นว่าครัวเฮา
ซัพพอร์ต
support อีหลี
วี
support แบบ
แรงมากเลยพายนมา
หุงต้มอีหลีนะคะ
อ่ะเริ่มทำเลยไหม
เอาไว้เฮ็ดกินเฮ็ดอยากนะคะฮ้อนบ่ ฮ้อนแรงจ้ะไอวิทยาสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เพิ่นก็ซื้อหม้อไฟฟ้ามาให้นะคะ เอาไว้ว่าเออเพื่อแบบน้องๆนะคะ อยู่ในกลุ่มอยากสิแบบเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่กินนะคะ บางเทื่อเราก็กับข้าววงมันก็มีให้เนาะแต่ว่าลางเทื่อเราก็
ยานมาสิ
เราก็อยากกินเมนูอื่นอื่น
ปก
มันตลก
เมนูอื่นอื่นที่เราเว้าถึงนะคะ
เป็นปกคลิปได้เลยนะ
ก็คือ
ปกคลิปได้เลยเมื่อกี้
ต้มมาม่า
สมพงษ์
เมนูอื่นที่เราเว้าถึงตอนนี้นะคะ ก็คือต้มมาม่านะคะ
ประหยัดสุดแล้วนะ
นี่เป็นเมนูของพวกเรานะคะ
ก็คือไม่ได้รีบเลยแต่ว่าซื้อมาตั้งแต่ซื้อหม้อ
ที่ว่าประหยัด ประหยัดบอ อันนี้ผักทั้งหมดนะคะ เราเรากินกันกี่คนนะ
สี่ห้าคน
ห้า
ขอพวงไง
หกพี่หมีเจด้วยไหมเบียร์กินด้วยไหม
ต้องหมดนี่แหละ
เราก็จะมีเครื่องนะคะ อันนี้ก็คือแบบว่าซื้อมานะคะ อันนี้ก็คือเครื่องมาผักอะหกสิบห้าบาทแล้วก็มาม่าสองห่อนี่เท่าไหร่นี่ประมาณสองห่อ
เอาน้ำเลย ยี่
อะ
ยี่สิบคะแนน
ยี่สิบบาทเป็น
ไม่บอกบาทมันจะโดน
แปดสิบห้าบาท ฮะ
มันจะโดนปิดกั้นนะถ้าบอกราคา
ใน Facebook เหรอ
YouTube
เฟซ
ไม่โดนแต่ว่า YouTube อาจจะโดน
เหรอ อันนี้ก็สิเป็นแบบทำจำนวนนะคะแปดสิบเนาะรวมๆแล้วรวมน้ำแข็งอีกน้ำโค้กอ่าน้ำโค้กนี่บ่เกี่ยวนะ <laughs> ก็ร้อยหนึ่งพอดีนะคะร้อยหนึ่งก็หารกันแต่คนเฮาหก
คนละหาบาทนอกกติเตยออกเบิดนะคะ
เออ
ขอบคุณค่ะ
ก็ตกไปตกมา ก็แรงอยู่ก็สอบซุมื้อก็บ่ไหว
ก็เลย
ค่ะ
ไปใด
พี่โนต กินข้าว
เออ
หาข้อเลย
เอาผักใส่ก่อนหรือเอาเศษใส่ก่อนคะบ่เฮ็ดกับข้าวบ่เป็น
ผัก ผักก่อน
เอาผักก่อนไหม
ผักก่อนครับ
เราต้องเอาเครื่องปรุงใส่ก่อนไหมเออไม่ บอกว่าถ้านี่ถ้าเฮาแดน รสดีหรือข้างนอกมาอีกสักสิซอยเสิร์ฟให้มันบ่บ่จืดเด้ว่าผักมันหลายเครื่องปรุงมามาเฮาบ่พอแน่เลย
มาให้แล้วแบบ
เราค่อยลองเบิ่งก่อน
มาแม่
ค่อยว่ากัน
มา พี่โน้ต มา
หยก
นะคะ บ่หันหน้าใช่แล้วค่ะ คิดว่า ส่วน โอเคซ่อมซ่อม
เราบ่เอามีดปาดมาจากคนไม่ถูก
เอานี้ไปก็ได้
นี่
มือล้างหน่อยนะคะ
คือเลิศ
กินต้มผักมาเฮา
เออตรง
มาม่าใส่ห่อเดียว
เราต้องมีอันนี้เนาะอันนี้ก็ น้ำจิ้มสุกี้เนาะมาติดไว้จะขวด
เร่งอยู่เด้ อุ้ย
ที่จริงนะน้ำจิ้มสุกี้ได้นะ ต้มผัก
อุ้ยพุ่งอุ่นจนอุ้ยข่อยพุ่งพอใจมากเลยอะ บีบใส่ได้ปะ
อืม
บีบเอาเนาะ
บีบเอาเลย
แต่ไม่มีกันไกล ทำไมมือเปื้อน พี่บอยมีไกลกันไหม เอาซ่อมมา บีบไปได้ ไปได้ปะ
เออใส่เลย โอ้ยน่ากินอ่ะ ไม่ใช่ร่มเตย โอ้สีสันน่า
เพราะพวกเราไม่มีร่มกัน
ใช่
อืม
เพราะพวกเราไม่มีร่ม
ได้เอาซอนยุบก็มาบ่หรือว่ามี
เอาบอยเลยค่ะ ซื้อไหมทุกผัก
มาบอก
แต่อีกห่อไหม
ใช่
ห่อเล็กเนาะ ไม่ห่อใหญ่
เอาห่อเล็กก็ได้
แต่ว่าอิ่มแต่ข้าวกินอีกบางร้านคน เดี๋ยวเฮียไปเลย
มันไม่ได้ต้มสองรอบอยู่แล้ว
มันได้ต้มสองรอบอยู่ตรงนี้แต่ว่าเบิด
ปิดไฟก่อนบอมันอืดหรอปะ พักเดี๋ยว
กินเบาไฟได้
คนในโจ๊กของนี้มาทำไง
เดี๋ยวค่อยจบ มันบ่ยาก
เอาไปยางก็ยางไปโจ๊กแล้วก็เร็ว
ไม่เจมันจะไปเอาอยู่ เพราะว่าพี่พี่บอกมันแล้วข้าวเหนียว
จะใส่ได้ไหม
ใส่เลย
มื้อนี้ต้องฝากกินแล้วก็ฝากแต่งหน้านะคะเพราะว่าเรียนอยู่กทมนะคะ ไม่มีลำเรื่อง
ตอนนี้ก็หกโมงแล้วเด้อครับ กินแล้วแล้วก็สิได้แต่งหน้า
หกโมงเรียนแต่งหน้าสอง
แม่น
ตอนนี้จะโมงแล้ว
หกโมง
หกโมงแล้ว
ไม่เกินหกโมงครึ่งขอทำเวลานะคะ นี่หอมมากเลย เดี๋ยวรอบหน้าจะซื้อข้างนอกกัน
จริงๆซื้อคนอติดไว้ เพราะว่าเรามากินกับต้มยำอยู่แล้วเราสิได้รสชาติ
ข้างนอกรสดีเนาะ
คนอกับรสดี แบบเพิ่ม
ปรุงผงนัว
เพิ่มรสผงไหมให้มันนัวจักหน่อย
อุ๊ยน่ากินอ่ะหิวจะไปข้าวเหนียวแล้วอ่ะ เจ
อุ๊ยอันอันนี้อันนี้เอาใส่อัน
เจ ไปเอาข้าวเหนียวให้หน่อย
ผักน้ำแข็งไว้มื้ออื่น
อะไรนะ
ข้าวเหนียวผงเฮ็ดแล้ว
เรียบร้อยแล้วมาเด้อ
มา
เจ้ากะทิเอาผักอีกวะ
ใส่อีกก็ได้ เอาอันเนี้ยใส่เห็ดอะเพราะว่ามันสิเน่า
เอ้ยเอาถ้วยมานะ
แต่ผักอันนี้มันเก็บได้อยู่
เอาลงมาเลยวะ
อ่ะเจให้คลิปอยู่ thank you มา
เพราะว่าไอ้ผักอันนี้มันมันเก็บได้อยู่แต่ว่าอันเนี้ยเน่า
มันเดี๋ยวเดียว
มื้ออื่นมื้ออื่นใส่ไปใส่มาล้น
ไปมากินน้ำกันนี่หรอ
เจ้าสำวัน
อืมเป็นแต่แซ่บใช่พี่น้อง
มาค่ะนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องยกประภาดารา Official ไหมด้วยค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ มือนี่กับพวกคุณยกก็คือต้มมะม่านะคะ
อืม
พบพอกันสับนี่ค่ะ
ขอตัวไปกินก่อนนะครับ
ค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายพี่เตย
เดี๋ยวก็สิเอิญสมุดมากินน้ำกัน
อืม